ชมครับชม
ปอดพี่น้อง
ชมครับ
กับซุปเปอร์แชมป์ครับ
ชมครับชมมัน
เบิ้งครับปลดก่อนพี่น้องปลดก่อน
ไม่รอแต่หากินหมานะครับ
โอ้ย เบิ้งครับ เอลี่บันเทิงศิลป์พี่น้อง
นั่งนั่ง
สิปลดจังได้หลาย
นั่งเลยค่อยๆใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
เอา เอานี่
ปลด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 
บอกแล้วบ่
บอกแล้วบอกแล้ว
เอานี่เบิ่งไว้
โอ้ย พี่แชมป์เจ้าสันก่อนไหมจับจอมสันลงก่อน
ไม่รู้ด้วยซ้ำ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเออมันรุดลงนี่บ่เป็นหยังนี่ต้องเก็บเอารุดลงสายนี่
เสียงบุรุษรูด
ฮะ
บ่รุดลง เอานี่
โอ้ยอยากได้เมียฝรั่งดิ เออเนี่ยสันลงมาก่อนสันลงมาก่อน เบิ่งผู้ใหญ่บ้านจนประกาศเนาะว่าปลาลายว่าซั่น พี่น้องครับแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ มาพี่น้องผลงานครับ เฮีย5 บาท หาเทือ ได้เกือบ
ธรรมดาเลย
เบิ่งปลาที่ต้องลุม ได้เกือบ20 โลอยู่มั้ง เบิ่งทรง เอาขึ้นมาสองเทือกับเทือละประมาณ10 โลเนาะ โอ้ยพี่น้องครับเบิ้ง พี่น้องเบิ้งนี่ครับ เบิ้งนี่ครับพี่น้องพูดเบิ้งผมจนบ่กล้ายกแหเลยเดียวนี่ ปอด เบิ้งครับนี่ ห้องนี่น้อยพี่น้องเอ้ยเบิ้งนี่ครับ โอ้ย เดี๋ยวเฮาสิย้ายขึ้นไปเทิงครับพี่น้อง เบิ้งเบิ้งโอ้ย เฮ้ยสวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมนายตั้งใจครับ เบิ้งพี่น้องก็เบิ้ง <laughs> อายจนหาหมองปดบ่ได้อีกเลย
เอา
พี่โคเตะเลย
เบิ่ง หลายแห่งครับหลายแห่งตามตีตึงๆอยู่
เฮ็ดได้จะปลดบ่ได้อีนะ โพดอีหลีพี่น้องครับโอ้ วันนี้เมียนดอกควายได้อันนี้ป้าได้ เดี๋ยว
หลายแห่งพี่น้องหลายแห่ง เต็มตีนอยู่ตัวนี้
เดี๋ยว หาหมองตั้งกล้องนะครับ ช่วยกันก่อน
เอากัดเอาเอาขึ้นบีเอาขึ้นบีเอาขึ้นบีมาดู
ขึ้นไม่ใช่มันหกเลย
โอ้มึงในหุ่นเต็มอยู่
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เร็วๆเขาไล่ทั้งนั้นเขาไล่ทั้งนั้นเร็ว เฮ้ยนานๆมันอีกนิดนึง
เดี๋ยวสร้างมันรุดไปน้ำเนี่ย โอ้พี่น้องเลย ตื่นเต้นขนาดเลย
ครับ มาปีแรกครับห่างหายไปประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
ปีแรกครับฝ่าก็ว่า <laughs> ใช่ มุมกล่องได้อยู่ที่อะไร
ได้
ได้เอ้ยอันนี้ปั๊ม มาเด้อพี่น้องพี่น้อง
พี่น้องมาเบิ่งกันนะครับเด้อ
มาปลดซอยกันนี่
ตั้งแต่อายุ8 ปีครับบ่ได้มาหาปลา
อย่านั่งเบิ่งซื่อๆพี่น้องมาปลดซอยกันมามามา
เอาคือ เบิ่งสินั่งนี่บัดนี้เอา
นั่งลงนั่งลง
ถือไว้ อยู่ขึ้นพุ่นเด้ออยู่ขึ้นพุ่นอย่ามันเหี่ยว
นี่เอาตรงเอาตรงเอา
เดี๋ยว
ติดกันแท้สองคนนี่
โอ้ยปลาน้อยโพดปลาน้อยโพด
โอ้โหบางนี่เฮ็ดได้ไดเอ้าอันนี้นั่น หืม
เอาเฮียกวมเอาแม่
นี่แหล้วเขาสิตันไว้นั่นนี่แล้วนี่
มาพี่น้อง
ตันนรวดตันนรวด
มาปลดถอยกันพี่น้องมา
โอ้โหวางเลยว่าให้เขาไปโพสเขาโพสเอาได้
ปลดเอากับมาปลดเลย
โอ้เราทาอยู่
พี่น้องเอ้ย10ตั้งแต่อายุ18พี่น้องเอ้ยห่างกับลงน้ำอีกนี่
เบิ่งครับเบิ่ง
ตั้งแต่อายุ18ปีครับ
โอ้ ดีเด้อ
ห่างหายจากห้วยไปนาน มาปีนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่
ได้ ขอเบิ่งน้ำแม่จ้า
มาจ้ามา
ครับมาครับ มาปีนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับ
อื้อหือแล้ววะ
โอ้โห
อื้อหือแล้ววะ เฮ้ยอะไร
แหเดียวครับแหเดียว
อยากได้แฮ
แหเดียวแหแรกครับปีนี้
อื้อหือแล้ววะ เบิ่งพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องเบิ่งปลาเนี่ยครับ
ข้านโคตรอยู่แล้วเนี่ย
พี่น้องเพิ่นมาเบิดมือมันได้เต็มไอ้ถังน้ำแข็งอัน100 ลิตรพี่น้องเอ้ย
เพิ่นได้3คู่เลยครับมื้อนี้
กลัว เดี๋ยวสิเว้าสามคู่นะ
เอา ค่อยๆอะไร โอ้ย
เออก็ปล่อยมันขึ้นไปนำเนี่ยเนาะ
บ่เร็ว
นี่ เออเนี่ยสีย่อเฮียขึ้น
เบิ่งแน่มองนี่นะเฮ็ดได้ไหนจังสิได้มัน
โอ้ย
น่ะ
มัน
เอาสวิงเนี่ยเข้าไปแล้วกัดไหลออกเอาครับ
อันนั้นไหม ตั้งเทิงมันขึ้นไปหอดเบื้อนใส่บุจัก
ดีแล้วมันบ่ขึ้นไปเทิงมันหมุนอยู่แถวนี้เพียงว่าสิห่วยคนร้ายว่าสิลง
บ่
สิได้ยื่งให้เบิ่งแน่หั่นนะ
ไปเอาปลาห่วยพูน
มันย่อไว้มันสิขู่
เจ้าเอาว่างไว้ทั่วทีบก็ได้ปานนั้นเนาะ
ว่างทีมไปนี่แหละ
ทิมไว้นี่แหละ ก็ทิมไว้นี่แล้วคอยก็ไปนับอายคอยลงมา จะลงมาพร้อมกันกับมากับเจ้าแล้วก็คอยก็ทิมเฮียไว้นี่ บ่ได้เฮ็ดเพียงใดทิมไว้สิได้
ถิ่มแม่
ทิมเฮียไว้เนาะมาหัวคอยก็บ้าว่ะขึ้นมาเห็นมันบ่อนหลายทิมไว้นี่ปุ๊บเลย เบิ้งพี่น้องโตปลา โทษนะครับนี่ อายว่าเมื่อนะเฮา สิหอบเฮียเมื่ออะไรได้
ลาดไว้อีกนะเด้ออย่าให้มันขึ้นไป
เดี๋ยวสิไปรัดไว้อีกอยู่เดี๋ยวปวดตัวนี้แล้ว
ไปจำห้าจอมเลย
จมแล้วได้
ปาดพี่น้องจนสั่นครับจนสั่นนี่ในกระซา
จักปี ตั้งแต่อายุ18
เบิ้งที่ละผู้
9ปีเลยเดี๋ยวไปไล่ออกบ้านนั้นเด้อตั้งเดี๋ยวไปไล่ออกจากบ้านนั้นเออเอานี่แล้ว
เดี๋ยว ไปหูแล้วไปเอามุมกล้องไปฟังดีกว่า ถ้าพี่น้องเบิ้งขางข้างพี่
เดี๋ยวปวดให้มันแล้ว
มันดีเลยพี่น้อง เอาแบบเบิ้งแบบเรียวๆเลยเด้อพี่น้องเนี่ย
เบิ่งปลาครับเบิ่งปลาครับ
ผมเบิ้งปลาผู้ เบิ้งครับเดี๋ยวนี่ มีกล่องตั้งไว้นี่รวดนี่เร็วๆ คือเขาหมูตั้งคาอะไรบ้านี่ เรียกพี่น้องเลย กล่องเขาสิบด โอ้ยไม่น้ำหนักบ่วะขาเหงาบ่เดียวมาเลย
ตั้ง หาตีนสวนเฮียก่อน
เบิ้งพี่น้องครับ อ้ายกับน้องชีวิตกันเนี่ย ปวดปลาบ่แล้วจักเทื่อ
เอาซะก่อนครับเอาซะก่อนสมองนี่เอาซะก่อนยังก็ดี
ปวดปลาบ่แล้วจักเทื่อเดียวนี่นะ
บ่เคยพอครับตั้งแต่อายุ18ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณหลายปีแล้วหลายสิบปีแล้วครับ
นายตั้งใจ ก็มาเทื่อแรกครับเห็นแต่เขาเจ้าลงในเฟซ มีโอกาสเลย
มื้อนี้อั่นอีแม่ว่าบ่อยากให้มาครับย้านครับ
เตรียมสอบจังมื้อเรา
ย้านได้ปลาหลายครับมื้อนี้
เตรียมสอบจังมื้อเด้อเราอ่ะ
<laughs>
เฮ็ดอะไรก็ซะ บอกผมบอกกับอ้ายว่าเต็มแยงนะจังสิมื้อ
คือความคิดว่าจะเอาแค่เต็มแยงนี่ครับสงสัยมื้อนี้บ่แม่นแล้ว
เราว่าเอาเต็มสอบเด้อลูกจังมื้อเราว่าเฮ็ดอะไร
แม่ว่าได้มาตั้งเทื่อว่าซั่นขอเต็มสอบว่าซั่น
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับปดยังบ่ทันได้เลี้ยวอีนี่ครับโพดอีหลีแหม เดี๋ยวกัดอย่างนี้นะขึ้นค่อยขึ้นไปเหยียบลงมา
เออกัดแล้วไปไล่ปลาขึ้นมา
เหยียบบุ่ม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 ลงมา
กัดหม้องเก่านี่แหละ
ไอ้ก็จะทุ่มทางนี้ดิล่ะ
บ่แล้วก็ดึงออกทางไผทางมันน่ะเนาะ
จะดึงออกอยู่ เบิ่ง
เพิ่นไหลมองเบิดมื้อเสียค่าน้ำมัน ก็
เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังถิ่มแหไว้ซื่อเนาะ
หลายเติบเฮาขี่มอไซค์มาก็ ดึกเอาดึกเอาโลดครับ คือเก่าหั้นนะครับ
บัว ตอนข่อยมาตอนข่อยอันขึ้นไปนำเจ้าเต็มอยู่เฝ้าแหเนาะตอนข่อยได้ขึ้นไปนำเจ้าลงมา ตอนเจ้ายังทันได้ลงมา เต็มอยู่เฝ้าแห
บ่มานปานใดครับบ่มานปานใด
เขาเจ้าว่า
พอได้อยู่ได้กิน
เขาเจ้ามาเขาเจ้ายืนตุกสะดุ้งอยู่หั่นเขาเจ้าว่ามันฝนตกกับเสียงมันขึ้นจ้า
อยู่ไส
จ้าเนี้ยขึ้นมานี่
บ่แล้วบ่ทันแล้วเขาขึ้นมาแล้ว
ทานสร้างมัน เขาเจ้าขึ้นมาเขาเจ้าบ่มีหยังเอา เขาเจ้าก็มีแต่มือมางุมเอา มันสิมีเทิงๆอีกอยู่ได้ครับหาเวิร์ดเทิงๆมีเวิร์ดเทิงๆ
หือ เออนี่ลัดไปเรื่อยเฮานั่น ค่อยๆไล่ไปนำป่าย่างหมุนไปนำป่านี่เฮาน่ะ
กัดไปนี่แหละกัดไปนี่แล้วก็ไล่ลงมา แบบเก่าที่ว่าเฮ็ด อุ้ยพี่น้องฟังเสียงปลาครับ เบิ่งผู้เบิ่งครับ เบิ่งมันขึ้นบ่ อ๋อพี่น้องครับ ผมสิพาเบิ่งซ้ำนี้เด้อเพราะว่า ครบ8 นาทีผมสิตัดคลิปเลย ผมสิเอาปลาก่อนครับ จังสิไปสรุปผลตอนโอ้ยเสียงฟ้าวเนี่ยเสียงฟ้าวเนี่ย
ว่าก็ปลดแต่ว่าข้าแต่คุยอยู่เนาะเด้
ปลดตัวนี่อะไร ปากเว่าเว้ยมือปลดได้เยอะนี่นะ สิพิษกันนะพี่น้อง <laughs> เอ้อะไรสิพิษกันเลยนี่นะ เนี่ยก็เอามาพื้นเดียวครับตื่นเต้นขนาดเลยเดี๋ยวนี้มันสิบ่ทันปลาเนี่ย
มื้ออื่นมาใหม่ครับถ้าแบบนี้
มันสิบ่ทันปลาครับมันสิบ่ทันปลา
เข้าป่าเก่านี่แหละมื้ออื่นก็ได้ จักแล้ว
มื้ออื่นแล้วมื้ออื่นบ่อยู่สิไปตลาด
แม่นบ่
เจ้าก็ส่วนไอ้ต่อเด้อมามื้ออื่น ส่วนไอ้ต่อมาเอาแม่นเลย
บ่ได้ว่ามันมากัดเอาเนาะ
กัดเอากัดเอา
เออเอาไปไป
พอโพดตัว
เร็วๆๆแล้วๆจังไง
นี่แซ่บไม่แซ่บไม่แซ่บ
มา
เบิ่งที่จุ่มเดียวไหม
จุ๋มเจริญศิลป์
โอ้ ย น้องเลย ขออนุญาตฝ่าวพี่น้องฝ่าวน้ำปลาครับ ปลากำลังขึ้นหาหมองนอนแล้วนี่ ฝ่าวน้ำปลาก่อน
โอ้ยมันบ่ได้นอนดอกสะดุ้งรัดหน้ามันเต็มเลย เขาได้ยินไหมเขาเห็นกัน
ปากดำบ่ได้พี่น้องผมขี้ที <laughs> ผมขี้ทีครับพี่น้องผมขี้ที
กี่ทีมักมวนครับกี่ทีมักมวน
ขี้ทีมวนนี่นะโอ้จนหัวขาดจริงนะ
มื้อนี้เจอแล้วกี่ทีมักมวนครับ มาน้ำล้างมูหรอกครับ แต่ว่าบ่พลาด ไปเอา
ยังไงจะคือดึงหัวเฮ้ตัวหนึ่งนะ
เจ้าเรียดึงข่อยบ่ได้ดึงเลย
เอาดิเอาไว้เนาะ
เอา
เอาพี่น้อง
นี่เดี๋ยวหาแนวซักไว้ก่อนนี่
เบิ้งครับ เบิ้งบาทเดียวนี่ เอาพี่น้องครับเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เลยครับบาทเดียวได้นี่ครับบาทเดียว
เบิ่งกันเลย
ผมจะเป็นน้ำปลาก่อนเบิ้งผู้เต็มเลยครับ มาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับเดี๋ยวนายตั้งใจไปเอาปลาก่อนครับสวัสดีครับ